XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคง
แท็กเขาแท็กเขาแท็กเขาเขาควันขึ้นแล้ว
มึง ไม่เห็นไหมรถสีขาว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 
มันลงมันลง กอบหัวแล้วลงกอบหัวแล้วลงลง
ลงลงพร้อมกันลงพร้อมกัน
มาดันมาดันมาดันมา
แม่
ดันมาดันมาดันมา
กูดันขึ้นไป ไป เยอะมึงคุยเยอะ
เอ็กดี
ซ้ายดีซ้ายดี ดีซ้าย
ฮะคุยเอ้ยอะไรวะสเปคบาร์ค้างกันเลยไอเด็กเฮีย
ไอ้สองควาย
สวยสวยให้ เอ้า พี่วินกู หวนสวย สวยกูตื่นไว้กูตื่นไว้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาพี่วิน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 เอาออกไปเอาศพมันออกไปด้วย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 
เอาศพหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
มันเกิดมาบอลมันเกิดมาเล่นบอลมันเกิดมาเล่น
ขอคนหน้าหลังคนนึงขอคนหน้าหลังคนนึงขอคนหน้าหลังคนนึง
ข้างใน
ยัดหลัง
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ไอ้เหี้ย
กลับมาเล่นด้วยกัน
ศพบอกดิเอาศพบอกหน่อยใครมีรถ
เอาศพไปเอาศพไป
ใครเอาศพเล่นอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตาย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  ทำไมตีเพื่อนตายง่ายจังวะไอ้เหี้ยเอาศพมันออกไป
ชุบแล้วชุบแล้ว
มาเล่นด้วยกันมึงมาเล่นด้วยกันมึงมาเล่นด้วยกัน
มึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนฟังกูเพื่อนไอ้ตามมึงฟังกูดิ
มึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อน
ใครปิดตัวชุบอ่ะ
ไอ้มึงมากันเพื่อนดิมึงมากันเพื่อนกันดิ
สวยเอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
มึงคุยอะไรมึงคุยอะไรเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ควาย เพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
ตายไปตาย เอาศพเพื่อนไปชุบเอาศพเพื่อนไปชุบ
เอาผมกัดศพให้
เอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป ไหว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 มึงคืนแล้วไอ้ไฮเอาศพออกไปไฮ
ไหวเว้ยเราไหวแล้วเว้ย XD เราไหวแล้ว XD เราไหวแล้ว
ไหวแล้วมึงไหวแล้วชิวเลย
เราไหวนะหลังนะ
ตาย
สวยสวยสวย
เอาไปเอาไปเอาไป
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เป็นมีดแล้วมึงคืนแล้ว เฮียอะไรเด็กเฮียไอ้สัตว์ควายตายไปดิ
ไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเอามึงแตกแน่ไอ้สัตว์คนเท่ามึงจะไปไหวคุยอะไรเด็กเฮีย ชิวจัดเลย กระจอกชิบหายไอ้สัตว์ เหี้ยแก๊งปลายแถว หาเพื่อนนี้หาเพื่อนนี้ตามหาเพื่อนตามหาเพื่อนที่หายไปตามหาเพื่อนที่หายไป ตามหาเพื่อนที่หายไปสองเคสเอาให้จบ
เพื่อนดิมึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อน
ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยด้านหลังสองศพด้านหลังหลัง
เดี๋ยวฟังกูนะขับกลับไปหยิบศพแล้วก็ขับหาเพื่อนเดี๋ยวมันกลับมาเอาศพ โอเคไหม
หลังนี้อย่าร้องแล้วกันไอ้เหี้ย อย่าร้องนะหนู อย่าแตกก่อนละกัน
เฮ้ยพี่ เจมาตามผมได้ไหม
ไอ้บอลมีศพ
พี่มีศพอยู่พี่มีศพอยู่
ไอ้บอล
ไม่มีศพอ่ะ
บอลมีศพไหมมานี่
เฮ้ยฟังกูนะฟังกูนะตอนเนี้ยมึงห่อให้ไวเลยเพราะว่าอีกแก๊งนึงมันห่ออยู่มันเหลือแค่2เคสก็จบแล้วห่อไปเลยให้มันห่อสวนเราไปเลย
มาตรงนี้มีศพ
สีสูตรรอด้วยมึงอ่ะไอ้เหี้ย ปากแจ๋วๆอย่างเงี้ยกูชอบเลยสัตว์ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมึง
ศพหมดแล้วพี่ย่า
ฟังนะมึงห่อได้มึงห่อไปเลยตอนเนี้ยมึงห่อไปเลยมึงอีกแค่2เคสเอาให้จบไปเลย
ห่อในนี้นะอย่าห่อในนี้
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยมึงออกมาสัก ไม่ต้องไกลมากมึงก็ห่อเลย
มีศพหนึ่งอ่ะ
ห่อเลยนะมึงลงห่อเลยมึงลงห่อเลยอย่าช้า
ฮอมาแล้วนะพี่บอกไว้ก่อนฮอมาแล้วนะ
สรุปมันไปดำก็โดนโอเวอร์ดิ <laughs> ก็ลองไปดำดู <laughs> กูกลับไปดำมึงก็โดนกูแค่นั้นแหละ มึงกลับมาแดงมึงก็โดนโนซอฟอ่ะโดนทุกทางอ่ะ
ด้วยนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดมามันพาวเลยนะถ้าพี่เอาของ
พี่มันสีเทาแท็กเองอ่ะ
ห่อเลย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 ให้ไวให้ไวเฮกเตอร์กันเขาสวยมันห่อกันอยู่ตอนเนี้ย โอเคครับ
ที่เหลือห่อนะครับเดี๋ยวผมขอ recheck เพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนอยู่
ใครไม่มีของไอ้ไม่มีนั่นบ้างอ่ะศพ
เหลือได้สีมิ้นท์แล้ว สีมิ้นท์กับสีชมพูอ่ะไปตีแย่งกับเบบี้อาเอาอ่ะ โอ้โหสุดยอด
พยายามหาอยู่พยายามหาอยู่
ฮอในเมืองนะฮอในเมืองนะ stadium นะฮอในเมือง stadium นะแลนเขียว
ได้เหี้ยหัวชมพูอ่ะปากแซบดี
ไอ้ไม้ตัวไม้เหรอ
เออไอ้เหี้ยกระจอกจัดโวย เหี้ยตีกูวันนี้ตีกูได้มีปากมีเสียงนะ เมื่อวานกูเอาหมดดงไอ้เหี้ยกูยังไม่
แคทกูรอมาชั่วโมงไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
อ๋อแคทเหรอ
มานะตอนรอมานะ
ไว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 
ตำรวจอยู่แถวนี้นะ
มึงออกนอกเมืองให้เยอะๆนะเว้ยในเมืองตอนนี้ตำรวจน่าจะเยอะเพราะมึงออกกันในเมืองเยอะอ่ะ มึงออกนอกเมืองด้วยก็ดี
หายไปเยอะปะไม่เยอะใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหายไปไม่เป็นไรครับสวนเลยสวนเลย
ไม่เผื่อให้เพื่อนเซ็ตกรุ๊ปใหญ่
ไม่มันยิ่งอู้เหมือนยิ่งดี
ใช่มันเป็นการดึงเคสให้เราไง
ใช่ใช่ ตอนที่ใครเล่นแถวไหนบอกด้วยนะ
กูเล่นอยู่ท่อหลังสนอ
อันนี้ห่อแล้วนะตำรวจไม่ได้ห่อ
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้วมึงห่อเลยเจ
ไม่ในเมืองตำรวจมันเยอะ
อะไรนะ
ในเซีย
ไอ้ทาวเวอร์มึงได้รถหลุดมาเหรอทาวเวอร์
ไม่รู้ใช่รถหลุดไหมล่ะ
รถมันเพื่อนสีมาจำได้รถสีมึงถ่ายทะเบียนไว้ด้วยถ่ายไว้เลย
กูอุ้มนะกูอุ้มนะ
เออมึงถ่ายทะเบียนไว้ด้วยว่าใช้อยู่อ่ะเดี๋ยวมันเผา
ไหนได้ไอ้แก่ไอ้แก่นี่ป่ะไอ้แก่หัวเหลืองป่ะ
น่าจะใช่
ลงไหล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 
ได้ขึ้นไปเขาอาทิเอ้ยไปอาทิตย์หน้านะ
ออกฝั่งนี้วะ
กูเจอฮอแถวไอ้เนี่ยสเตเดียม
เยอะเยอะ
ตอนนี้
ออกในเมืองได้ออกไปก่อนนะออกในเมืองได้ออกไปก่อนนะ
ฮอพี่
มันอุ้มเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปทำไมไม่ห่อ
ไปเลยไปไม่ต้องช่วย
อยู่แล้ว
เราแลกไปเลยให้มัน
แลกไปเลย
ที20
สองเคส
แต่ว่ามัน
ไม่มันอุ้มไปมันก็ดึงเคสให้เราให้มันอุ้มไป
มันอุ้มเลยมันให้เราชิวๆเลย
ใช่ใช่
มีใครว่าง ticket ให้ผมได้ไหม ticket ผมเนี่ยเขายังไม่ปิดอ่ะ ศพผมหลุดอ่ะ มีใครว่างไหมครับ
เดี๋ยวเวลามาวานเล่นยัดของนะไอ้หน้าเหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูยาวๆไอ้สัส
ticket ได้เพื่อน
อยากเคลียร์แผลใช่ปะเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เลย
ตำรวจมาเขา
แผลใหม่เคลียร์เสร็จแผลเก่าเคลียร์เสร็จแผลใหม่มาเลยน้องชาย ไม่ต้องพูดกูไม่ได้อยากคุยกับมึง ไม่ลดตัวไปคุยกับมึงอยู่แล้วน้อง ดิ้นหนีเฮียดิ้นหนี
น่าจะอุ้มเพื่อนเอ้ยห่อเพื่อนเราแล้ว ผมมี20กระเป๋าเลย
โง่เลยอ่ะชอบเลยโง่อ่ะ
20แบบมันชอบเล่นบ้านคนรวยนะถ้าใครไปช่วยได้นะ ชอบเล่นบ้านคนรวยที่20อ่ะ
ข้างคุกตัวหลุดตัวหนึ่ง
มาก็ช้าไฟก็กากไอ้เหี้ยเล่นก็ทุเรศ
กูใหญ่จังวะ
เหมือนจะเกมตรงเขาเขื่อนนะตอนเรากับฮออยู่ตรงนี้นะอย่ามา
โดนตำรวจไล่คันหนึ่งนะตรงเส้นอะไรนะ
โดดร่มเดี๋ยวนั้นไม่ไปแล้ว
แตกเสร็จไปเป็นประชาชนอีกวะเนี่ยน้อง
เราเหมืองตำรวจเหรอ
ไม่รู้พี่เลยไม่ไปเพราะมันอยู่ไอ เซียมันอยู่เขาไอ้นี่เขาเขื่อน
กลับไปเป็นประชาชนน่าจะเหมาะนะ เป็นแก๊งไม่น่าลุ่งหรอ อยู่ไปเดี๋ยวโดน XD ตีแตกแหละ สีจะโดนไล่ไว้ทำไงดีวะเชียร์รับโปรเทค14 วันดีกว่าอย่างน้อยก็ได้ยื้อชีวิตเว้ย
ขับเป็นเกียร์สีดำอยู่ตรงคน
เสาไหนมีตำรวจ
ถ้ารับก็รับไปน้องเพื่อสุดท้ายของชีวิตอะแล้วก็หาสีไม้รอเลย
ชาวโดดร่มไม่มีกัน
เริ่มออกนอกเมืองแล้วนะตำรวจอ่ะ
จะมากะเอวทรงเอส ก็น่าหันไหน
ตำรวจไปหน้าคุกใหญ่นะ
กดเคแล้ว
ลงไปล่าง
เฮ้ย
แม่งเฮ้ยด้วยวอไม่เปิดด้วยไอ้เหี้ยมาคงมาเฮ้ยก่อนยิงกูด้วยโอ้ยไอ้สัตว์
อยู่ไอเทน่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอา
หอแท็ก
เอาตำรวจไม่ไล่กูเฉยเอาขอบคุณมากนะไม่รู้ใครแต่ขอบคุณมากนะ รับเวรรับกรรมไปแล้วกันเด้อเหมือนกูเจอญาติมันนะ GT เทา
อุ้มตอนเนี้ย
กูเจม
เจ้าของกูคิดเพื่อน
ข่าวโดนล้มมีใครอยู่ปะ
ผมอยู่พี่ผมอยู่
เบลเลอร์ดึงขึ้นเขาให้หมดเลย
รถออกนอกเมืองเยอะนะ
โอเคโอเค
ใครที่ไม่ได้อุ้มมาหน้าคุกหน่อยขอดู
กำลังจะขึ้นเขาเก็บเห็ดนะเขากล้วยอ่ะ ตัวฟิวที่ไหนอ่ะ
ของใครอ่ะไม่ใช่ของเพื่อนเราใช่ปะ
เมื่อกี้มาเทน่าแล้วก็ยาวเลยอ่ะมันน่าจะขึ้นบนนะ
โดนหมอไล่แล้วนะ อยู่ตรง รีลอด
ในเมืองคนหนึ่งนะใช่ปะอยู่กลางอ่ะ
ใครไม่ได้อุ้มมาหน้าคุกหน่อยนะ
ไฮไลท์เพื่อนไฮไลท์ เพื่อน
เฮกเตอร์เกมเฮกเตอร์เกม
ให้หน่อยดิเพื่อน
เกมเก่ายังค่อยปิดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เฮกเตอร์ดีเฟนเดอร์
ยังไม่ปิดเลยอ่ะ
ให้มึงกดแอดไปเลยไอ้
แท็กนายกไปเลยแท็กไปเลยแท็กรัวๆไปเลย
อีกวงแดงขึ้นตรงไหนนะขออีกทีเมื่อกี้ใครดูอยู่ปะ
อุ้ยเฮกเตอร์เอ๋อวะ
ใครไม่ได้อุ้มมาหน้าคุกหน่อยหน้าคุกหน่อย
ซ่อมกลางเมืองซ่อมกลาง
เป็กเอ๋อได้ไงวะ
บอกว่าเฮกเตอร์
อยู่สุสานช้างนมนะรถหมอไล่คันเดียว
ได้อุ้มกี่คน
อ่ะชิวน้อง
มันเหลือตอนกี่โมงวะคนดู
เราอยู่สามแยก ท่านด้วยนะ
เล่นอยู่เขาสะพานนะ
คนไม่ได้อุ้มเป็นหมดอะพี่
จะอุ้มเยอะน่าจะอุ้มเยอะให้
เราอ่ะอุ้มเยอะบวกกับ
ใครไม่ได้อุ้มบ้างตอนนี้ใครไม่ได้อุ้มบ้าง
ดูคนว่ามันต้องเป็นคนเป็นดุด้วยไง
วอลหน่อยกดวอล
ใช่ใครไม่ได้อุ้มบ้างอะตอนนี้อยากรู้อะ
กดว่าอะไร
ไม่มีเลยเหรออุ้มกันทุกคนเลยเหรอ
มึงต้องไปอุ้มเพื่อนออกคุกเลยด้วย
แสดงว่าอุ้มหมด
ไม่ได้
ถ้า
เสาเองเดี๋ยวแล้วกันพี่
ถ้างั้นมึงเอาเพื่อนออกเสร็จปุ๊บมึงก็เอาเพื่อนไปเฝ้าแล้วกันไฮไลท์แต่ว่ามึงต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้ญาติมันเยอะอยู่นะ
ไอ้ไฮเราหลุดไป7 คนน่ะน้อง
เดี๋ยวประมาณเสาเอไม่เป็นไปได้นะเสาเอกับเสาสองนะจะโดดอ่ะ ผมหาที่แอบก่อนถ้างั้นผมจะไม่เห็นตัว
แปดใครไม่รู้อุ้มกูกูอ่ะ
เจอเฮียทาวเวอร์อีกอ่ะโอ้
มีแล้วเหรอ เพื่อนผมเปลี่ยนละผมเปลี่ยน
เอ้อุ้มอยู่โซนเนี่ยนะ
กินะ
หลุดหมอแล้วนะเหลือ
กินะเหรอ
ใช่
ไอ้บ้านโคอีอ่ะเพื่อน บ้านสตาร์กอ่ะ รู้จักไหมบ้านมึงรู้จักบ้านสตาร์กไหม
รู้บ้านโคอีอะไร
โทนี่
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเฮกเตอร์ชนะไฟทำไมเฮกเตอร์เออวะกูงง
มันชนะไฟไม่ใช่เหรอ
โดนอุ้มสวนเปล่าพี่
ก็รู้ไงว่าเคียวสวยเขาเล่นไง
เออเคียวสวยมันเล่นออกก่อนไง
องดีสวย
แต่ถ้ามี EMP น่าจะเล่นยากอยู่หลังนั้นนะ
โดนรถตำรวจแล้วนะ
ไหนน้องที่ไหนกัน
กูปั๊มดีจี
โอ้มี zero point น่าจะยากอ่ะเล่นแบบเอาศพออกเอาศพออกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะยากเลยแถมมีปืนด้วย
ตำรวจคันหนึ่ง
ไอ้เพื่อนเรารอดอันนี้เคสหนึ่งไอ้เบบี้มาเฟียน่าจะชื่อมันมั้ง แต่เพื่อนเรารอดคนหนึ่ง
ในไฟเรียกกูแสนโง่เฮียกูรู้จักมึงสักตัวมั้ง
เจ้า โอ้ยเฮ้ย กูโดนตำรวจนะอยู่เหินโอเวอร์โดนตำรวจคันนึงเติมมันอยู่เมื่อกี้โดนยางนึง
ได้กันดีเอ้ยน้องมึงได้กันดี
โอ้โดนสองยาง จะคมซะด้วยสัตว์
ใครจะเกมออกนอกเมืองจะได้หลุดลงมาได้
ยากว่ะ โอ้สวยจัดเลยเฮีย
สองยางแล้ว หลังหมด
นี่
ตำรวจอ่ะ
น่าจะเกมนะสองยางแล้วอะ เพิ่งหลอดละ น่าจะเกมในเมืองน่าจะออกยาก
ตำรวจเส้น
ตำรวจกูโดนตำรวจในเมือง3 คัน
ตำรวจบ้านกากีนังเยอะนะ
โอ้ยากว่ะไอ้เหี้ย
บ้านกากีนังเอ
คุมหลังไอ้เหี้ยโดนหลังคุมไม่ได้เลย
ผมอยู่ค่ายทหารนะโดน
ใครว่ามึงไปดักหลุมมันก็ได้นะแต่ว่าน่าจะยากในเมืองอะ
ทางไหนอะน้อง
ตรงอุโมงค์
เส้นห่อครับ
อะไรพี่เกมนะ
ไม่มีใครว่างพี่สอนนะพี่
โอ้ยเฮียสวยจัดเลยวะ แล้วโดนหลังคือไปไม่ได้เลยอะ น้ำมันเติมยากน้ำมันเติมยากวันนี้ตำรวจเยอะว่ะโอ้โหหมอ20เยอะเยอะเยอะวันนี้ตำรวจหมอเยอะ แต่ว่า2เคสเองน่าจะได้แหละมันไม่น่ายากหรอกมั้ง2เคสอ่ะ มันอุ้มกันหลายแก๊งด้วยตอนเนี้ยเฮกเตอร์น่าจะอุ้มอยู่เผื่อมันก็อุ้มสวนเราด้วย ปกติขับยากอยู่แล้วโดนยิงยางได้ยากกว่าเดิมอีก